สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะเจอกับน้อย in France นะคะ วันนี้พี่น้อยมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ สาวสายฝอนะคะ แล้วก็สาวๆที่กำลังจะมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะคะ ต่างแดนนะคะ ก็อยากมาแชร์อยากมาเล่าให้เพื่อนๆนะคะ เป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับเรื่องที่ รุ่นพี่เขาเจออะไรกันมาบ้างเผื่อเพื่อนๆมาแล้วจะได้เตรียมใจอ่ะมันมีแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะหลังจากที่พี่น้อยทำคลิป ที่พี่น้อยโดนแย่งแฟนเนาะโดนแย่งแฟน แฟนเก่าของแฟนน้อยอะสามีน้อยอะ มาแย่งแฟนคืนค่ะมาแย่งแฟนคืนแล้วก็แบบ ถึงขนาดว่า จะไล่น้อยกลับประเทศไทยเลยเพื่อที่จะเอาแฟนเราคืนไปนะคะเกิดเสียดายว่างั้นเถอะเกิดเสียดายก็เลยอยากจะมาเอาแฟนคืนนะคะเวลาเพื่อนๆที่ แต่งงานมากับแฟนเนี่ยโอเคแน่แหละมันก็มีแหละนะเขาก็อาจจะมีเป็นเขาเรียกอะไรประวัติเก่าพื้นหลังอะเนาะมีเมียเก่ามีแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้เมื่อมันเลิกกันไปแล้วหย่ากันไปแล้วแล้วก็ถึงขนาดมาแต่งงานกับเราใช่ไหมแล้วก็มาอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันที่ต่างประเทศฮะแต่เผอิญนะคะ แฟนเก่าของ สามีเราเกิดอยากจะเอาแฟนเราคืนว่างั้นเถอะห่วงก้างอะไรประมาณนี้มันก็มีเกิดเคสแบบนี้เยอะแยะเลยค่ะหลังจากที่พี่น้อยทำคลิปไปนะคะก็มีเพื่อนๆนะคะเข้ามาคอมเมนต์ FC นะคะมาเล่าแชร์ประสบการณ์กันฟังเพื่อที่จะอยากมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆสายฝอฟังด้วยนะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ <laughs> ที่ให้ความไว้วางใจพี่น้อยนะคะมาเล่าเรื่องของเพื่อนๆนะคะสำหรับเคสนี้น้อยยกน้อยตั้งน้อยให้น้องเขาชื่อน้องจุ๊บแจงแล้วกันน่ารักดีน้องจุ๊บแจงนะคะสามีฝรั่งนะคะแล้วก็ย้ายมาอยู่ฝรั่งเศสด้วยอยู่ประเทศเดียวกับพี่น้อยเลยนะคะ
น้องจุ๊บแจงเนี่ย
ก็มาอยู่ด้วยกันที่ฝรั่งเศสนะคะแล้วก็ชีวิตก็ราบรื่นกันดีแต่เผอิญสามีของน้องจุ๊บแจงเนี่ยค่ะเขาก็เคยมีเมียมาแล้วนะคะแล้วก็มีลูก2คนค่ะแต่ลูกๆก็โตกันหมดแล้วแล้ว เมียเก่านะคะเมียเก่าของสามีน้องจุ๊บแจงเนี่ยเขาก็มีสามีอยู่แล้วด้วยนะ เขามีสามีอยู่แล้วด้วยทีนี้ น้องจุ๊บแจงก็บอกว่าน้องจุ๊บแจงบอกพี่น้อยว่า เขาเนี่ยไม่ได้หึงหวงหรอกนะแต่ว่าไอ้ความที่มันมากเกินไปอ่ะจริงๆแล้วน้องจุ๊บแจงบอกว่าน้องจุ๊บแจงไม่รู้ภาษาเพิ่งมาอยู่ใหม่ๆมาอยู่ได้4ปี ภาษาเนี่ยก็ไม่รู้แต่ขอโทษนะเราก็ไม่ได้โง่นะ นะคะด้วยประสบการณ์ของผู้หญิงเนาะมันสังเกตได้จากพฤติกรรมจากการกระทำนะคะถึงเราจะไม่รู้ภาษาก็จริงเหอะใช่ไหมคะ ทีนี้ น้องจุ๊บแจงเจอเคสแบบนี้ค่ะเจอขนาดว่าเมียของสามีตัวเองอะ จะหลอกน้องจุ๊บแจงไปเชือดค่ะเพื่อนๆค่ะด้วยวิธีอะไรนะเชือดแบบนิ่มๆแบบผู้ดีน้องจุ๊บแจงบอกว่ามาแบบผู้ดีเลยค่ะพี่น้อยมาแบบเนียนมากนะคะคือเนาะสา <laughs> แล้วก็งงเดี๋ยวก่อน เมียเก่าของสามีน้องจุ๊บแจงเนี่ยนะคะอยากจะมาติดต่อสามีเก่าคือสามีน้องจุ๊บแจงเนี่ยเอาไปให้เพื่อนค่ะมาเป็นแม่สื่อเพื่อนๆนึกออกไหม มาเป็นแม่สื่อให้สามีน้องจุ๊บแจงเนี่ย ไปให้ได้กับเพื่อนว่างั้นเถอะเพราะว่า คือมีความรู้สึกว่า หวงสมบัติอะยังไงเขาถ้าเกิดเพื่อนได้ผัวเราเนี่ย ก็คงจะ control สมบัติพูดคุยกันรู้เรื่องถูกไหมคะน้องจุ๊บแจงนี่เป็นใครไม่รู้เขามันคนละพวกว่างั้นเถอะมันคนละพวก ก็ไม่อยากเอาน้องจุ๊บแจงมาเป็นพวกก็มีไอเดียมีความคิดวางแผนค่ะเอาเพื่อนตัวเองค่ะเป็นแม่สื่อให้เพื่อนตัวเองเป็นเพื่อนฝรั่งนะคะเพื่อนฝรั่ง จะมา ติดต่อให้สามีเก่า ตัวเองค่ะก็คือสามีของน้องจุ๊บแจงนี่ค่ะแล้วน้องจุ๊บแจงก็โอเคนะมาอยู่แรกๆเดือน2เดือนแรกก็โอเคเห็นว่าเป็นแม่ของลูกนะ ก็คงจะมาเที่ยวไล่เที่ยวคือเป็นปกติเพราะฝรั่งเนี่ยค่ะเวลาเขาเลิกกันเนี่ยเขาก็จะมีข้ออ้างไหมหรือวัฒนธรรมเขาไม่รู้คือแบบมันก็เป็นเพื่อนกันอยู่ไปมาหาสู่พ่อลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีลูกเป็นตัวเชื่อม ทีนี้เมียเก่าของสามีน้องจุ๊บแจงเนี่ยก็มาที่บ้านนะคะก็มาเยี่ยมเยือนลูกแล้วก็มา เที่ยวไล่เที่ยวคือเวียนว่ายตายเกิด <laughs> เวียนว่ายตายเกิดนะคะแล้วก็น้องจุ๊บแจงบอกว่ามีพฤติกรรมที่แบบ น้องรับไม่ได้คือแบบน้องก็ไม่ได้หึงนะแต่ว่ามันทุกๆเย็นนะคะต้องโทรศัพท์มาหา สามีน้องจุ๊บแจงอะค่ะ ทุกวันเลย โทรมาทุกวันแล้วก็วันหนึ่งนานนานนานมากๆเป็นชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงเลยนะคะซึ่งน้องจุ๊บแจงก็บอกว่าเฮ้ยมันมากไปแล้วไหม2 เดือนแล้วนะพี่น้อยหนูทนอยู่เนี่ยดูพฤติกรรมกันเนี่ยมา2 เดือนแล้วนะก็เลยทนไม่ไหวก็เลยคุยกับสามีว่าเอ้ยเธอคุยอะไรเรื่องอะไรกันนะคะจนกระทั่งสามีของน้องจุ๊บแจงก็บอกว่า เมียเก่าเขาเนี่ยอยากจะชวน พวกเราหมายถึงสามีแล้วก็น้องจุ๊บแจงเนี่ยไปเยี่ยมลูกที่เบลเยียมอีกประเทศหนึ่งนะคะแล้วก็ขับรถไปด้วยกัน โดยที่นะคะก็จะมีเมียเก่าของน้องจุ๊บแจงเมียเก่าของสามีน้องจุ๊บแจงแล้วก็สามีแล้วก็น้องจุ๊บแจงแล้วก็เพื่อนนะคะเพื่อนคนที่เมียเก่าเขาอยากเอาเป็นแม่สื่อมาให้ไปกัน4คนเฮ้ยนะคะก็แปลกทีนี้ไอ้เมียเก่าเขาก็มีผัวแต่เขาไม่เอาผัวไปเขาขอไปด้วย4คน น้องจุ๊บแจงก็เริ่มรู้สึกสงสัยเฮ้ยมึงจะเอากูไปเชือดเปล่าวะอย่า ไอ้มาไม้เนี่ยกูรู้ทันนะน้องจุ๊บแจงบอกว่าเฮ้ยพี่น้อยหนูก็แบบพอจะรู้ทันนะมึงอ้าปากมาเนี่ยกูก็เห็นลิ้นไก่แล้ว <laughs> ด้วยพฤติกรรมของผู้หญิงฝรั่งเนี่ยมันร้ายนะพี่น้อยมันมีอย่างนี้จริงๆนะเพื่อนๆค่ะ มันมีอย่างนี้จริงๆนะจะบอกฝรั่งนี่แบบแฟร์ๆกล้าๆอะไรที่แฟร์ๆแบบมันไม่ใช่อ่ะมันมีเชือดแบบนิ่มๆมันมีแบบนางแบบมันเนียนๆนะจะมาเป็นแม่สื่อให้เพื่อนตัวเองอะมาเอาสามีเพื่อที่จะแบบควบคุมเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะคุณ control control อะไรได้เอาคนของเรามา control สามีเรามันมีอย่างนี้ด้วยเพื่อนที่ดู แต่ว่าน้องจุ๊บแจงอะตามทันค่ะเพื่อนค่ะเขาบอกพี่น้อยหนูอะ คือน้องจุ๊บแจงอายุประมาณ 48 นะไม่ใช่เด็กไงเขาก็มีประสบการณ์เขาก็บอกว่าสามีคนนี้กว่าจะแต่งงานมาได้นี่ก็มีเรื่องมีราวอะไรเยอะมีเรื่องอะไรที่แบบน้องจุ๊บแจงคุมอยู่ว่างั้นเถอะสามีเขาก็รักน้องจุ๊บแจงมากนะคะ ทีนี้น้องจุ๊บแจงก็เลยเคลียร์กับสามีค่ะเพื่อนๆค่ะเราอย่าไปยอมค่ะเราต้องแข็งบางทีเราต้องรู้ว่าเราต้องแข็ง <laughs> นี่พี่น้อยไม่ได้ยุให้ เพื่อนๆไปกับฟังคลิปพี่น้อยแล้วไปทะเลาะกับสามีไม่ใช่นะคือน้องจุ๊บแจงนี่เขาใช้สไตล์แบบ boxing ไทยอ่ะน้องจุ๊บแจงบอกว่าเขาอยู่เมืองไทยเขาบู๊เหมือนจะเหมือนพี่น้อยแหละเป็นผู้หญิงห้าวๆอ่ะคือพูดปุ๊บเนี่ยแบบ ถ้าไม่ใช่มันคือไม่ใช่ถ้าบางทีแบบมือไม้มันไปไว <laughs> บางที อย่าทำตามนะคะอย่าเอาไปลอกเลียนแบบนะจงใช้วิจารณญาณด้วยนะคะฟังมาถึงจุดนี้นะคือบางคนมันใช้ได้ไงแต่ถ้าบางคนมันใช้ไม่ได้แล้วระวังเจอสวนกลับนะคะ <laughs> ถ้าจะทำเขานี่ต้องตั้งท่าหาทางวิ่งหนีเร็วๆด้วยนะเดี๋ยวถ้าไม่งั้นเจอโดนดีสวนกลับนะคะแต่เคสของน้องจุ๊บแจงนี่คือน้องจุ๊บแจงเขาเอาอยู่ เขาดูเขาเอาสามีเขาอยู่นะคะ เขาก็บอกว่าเขาก็เคลียร์กับสามีเขาแหละค่ะว่า เนี่ยมันไม่น่าเป็นไปได้หรือมันไม่ดูมันไม่ควรนะทำไมเขาเมียเก่าของเธอทำไมไม่เอาสามีไปด้วยล่ะแล้วทำไมจะต้องไปกัน4คนแล้วเพื่ออ้างที่จะไปหาลูกเดินทางไปข้ามไปอีกประเทศหนึ่งเป็นเยี่ยมนี่คืออีกประเทศหนึ่งที่ไปจากฝรั่งเศสนะคะเพื่อที่จะไปหาลูกเขาก็มีข้ออ้างไปหาลูกนะคะเขาก็น้องจุ๊บแจงก็มีความคิดว่าไอ้เมียเก่ากับไอ้เพื่อนของเมียเนี่ยจะวางแผนอะไรเธอหรือเปล่านะคะ ก็เพื่อนเพื่อนคิดดูสิเราไม่รู้ภาษามันจะวางระเบิดเรายังไงก็ได้มันจะยุแยงมันจะปั่นป่วนผัวเราก็ได้ยังไงก็ได้ มันมองว่าคนไทยอ่ะผู้หญิงฝรั่งนะคะไอ้พวกบรรดาเมียเก่าฝรั่งเนี่ยแฟนเก่าฝรั่งเนี่ยพี่น้อยเจอมาพี่น้อยจะบอกเลยว่า มันมองผู้หญิงไทยแบบไหนมันมองว่าเราเนี่ยเป็นคนแบบด้อยอ่ะด้อยพัฒนาเหมือนคนแบบ ชาวต่างด้าวอ่ะเพื่อนๆนี่หนึ่งแล้วนะสองคือเราไม่รู้ภาษามันก็ว่าเราโง่ อ่านหนังสือก็ไม่ออกกูหลอกด่ามึงเนี่ยมึงก็ไม่รู้หรอกว่ากูด่ามึงอยู่อะไรประมาณนี้เพื่อนๆไงแล้วมันจะยากอะไรที่แบบจะไปปั่นหัวสามีแล้วก็แบบว่ามันไม่ดีอย่างนั้นมันไม่ดีอย่างนี้ดูสิเนี่ยมันมาเป็นภาระเธอเห็นไหม เธอก็ต้องพามันเสียส่งเสียมันไปเรียน พามันไปทุกอย่างอะค่ะไปซื้ออาหาร พาไปหาหมออะไรเงี้ย มาเป็นภาระเปล่าๆอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างนี้จริงๆค่ะ มันเหมือนเราไปเป็นภาระให้ผู้ชายอะมันเอาตรงจุดเนี้ยนะคะ พวกเมียเก่าแฟนเก่าเนี่ยที่แบบจะมาเอาสามีคืนนึกอะไรนึกเสียดายว่าเนี่ยมาโจมตีเราอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ยนะพี่น้อยมาแชร์ให้ฟังนะ <laughs> แต่วิธีการเนี่ยนะคะ ก็อย่าไปคือน้องจุ๊บแจงเนี่ยเขาเล่าให้พี่น้อยฟังว่าเขาอะเคยแบบลงไม้ลงมือกับแฟนเขาแล้วแฟนเขายอม แต่กรณีน้องเนี่ยนะคะ ต้องดูด้วยว่าคนของเรามันยอมเปล่า นะต้องถ้าจะตีทุบตีเขาต้องมองซ้ายมองขวาหาทางหนีให้ดีนะคะ ทีนี้น้องเขาต้องเก็บกดอ่ะ คือน้องเขาบอกแบบหนูนี่นะอยากจะตบมันจะตายอีฝรั่งพวกเนี้ย อยากจะตีมันจะตายอ่ะเพราะว่ามันอดกลั้น แต่มันทำไม่ได้เพื่อนเพราะว่ากลัว ถ้าเกิดมีกฎหมายมีปัญหาอะไรขึ้นมาเราอยู่ได้อยู่ไม่ได้ไงฮะเราอยู่ประเทศเขาไม่ได้มันก็เลยเก็บกด แต่ก็ใช้วิธีไม้นี่คือไปเคลียร์กับสามีตัวเองค่ะ ฉันไม่ยอมนะทำอย่างนี้ฉันไม่เอา ฉันไม่ชอบเธอจะยังไง เธอจะเลือกใคร เลือกเขาเลือกฉันเลือกเธออะไรก็ว่าไปนะคะ เธอจะทำยังไงก็ตกลงกันไป น้องก็บอกว่ายืนยันเด็ดขาดไม่ถ้าตกลงไม่ได้ฉันกลับไทยค่ะ ก็เผอิญว่าโชคดีนะคะว่า สามีน้องเขาเนี่ยเลือกน้องเขาค่ะเลือกน้องจุ๊บแจง ก็เลยได้อยู่ครองกันมา <laughs> ทุกวันนี้ <laughs> แล้วน้องยังบอกอีกนะด้วยนะคะ ว่าหลังจากวันนั้นนะคะ จุดจบประเด็นเลยนะคะ ว่าเอาเป็นเอาตายเลย ถ้าพูดไม่รู้เรื่องก็คือฉันกลับนะคะหลังจากนั้นมานะคะเมียเขาก็มีพฤติกรรมแบบว่าประมาณไม่กล้าสู้หน้าค่ะ เวลาไปออกงานหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเค มันก็ญาติพี่น้องเนาะลูกเต้าอะไรก็ต้องมีกันบ้างต้องไปออกงานแล้วไปเจอกันเขาบอกว่าหลบหน้าน้องจุ๊บแจงเลยหลบหน้าน้องจุ๊บแจงเลย แล้วก็ไม่ค่อยโทรมาไม่ค่อยมาหา แล้วก็เพื่อนคนนั้นก็หาย <laughs> ไปกี่กีบเมฆไปเลยนี่เพื่อนเลยพี่น้อยจะบอกนะคะ มันมีอย่างนี้จริง ๆนะคะ สามีที่แบบเคยมีแฟนเก่าเมียเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบคิดจะ เอาเพื่อนเนี่ยมา control ได้ไงกลัวสมบัติไปอยู่กับเมียคนไทย กลัวไม่ได้ถึงลูกอะไรประมาณนี้เขาก็ห่วงอะนะแล้วก็มีเชือดแบบ มาหลายแนวมา หลายอย่างอ่ะเชือดบ้างอ่ะเชือดนิ่มๆน้องจุ๊บแจงก็บอกเชือดนิ่มมาแนวนิ่ม แนวนิ่มๆเอาไปเชือดนิ่มๆเลยวางแผนกันแบบเนียบ เนียนเนียน <laughs> กะว่าจะเอากูไปเชือดใช่ไหมเนี่ยนั่งไป4 คนนะคะไปอีกประเทศหนึ่งเลยนะคะ ต้องดูนี่มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ และใครถ้ามาฟังถึงจุดนี้นะคะเพื่อนๆค่ะใครมีพฤติกรรมหรือว่าเจอแบบนี้หรือว่ารู้มานะคะ มาแชร์มาคุยกับพี่น้อยนะเผื่อมาเป็นประสบการณ์เป็นอุทาหรณ์เป็นเพื่อนๆสายฝอนะคะ ที่มาฟังเนาะที่มารับฟังนะคะ พี่น้อยก็ยินดีนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะ FC ที่ให้ความไว้วางใจให้พี่น้อยมาเล่าหรือน้องจุ๊บแจงนะคะ น่ารักมากๆค่ะ พี่น้อยมาเล่าแล้วนะน้องจุ๊บแจงบอกโหยหนูนี่นะ บูสายบูนะคะ บูให้ถูกคนด้วยนะคะ ดูสามีแล้วด้วยนะคะ โอเคสำหรับเคสนี้น้องจุ๊บแจงก็ happy ending ไปนะคะ แล้วมีอะไรเรามาเจอกันคราวหน้าคลิปหน้านะคะ แล้วพี่น้อยมาแชร์เล่าให้ฟังอีกเนาะคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ คอมเมนต์คุยกันค่ะ บ๊ายบาย